สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็น เหมือนเช่นเคยนะครับ KTBST Morning Call ของวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก่อนอื่นประชาสัมพันธ์สองเรื่องนะครับ ก็ ตอนนี้เรามีเรื่องบทวิเคราะห์ ที เอฟ อี ซี นะครับ มาให้ดูกันแล้วจะเป็นอินโฟกราฟิกสั้นๆนะครับ ใครอยากดูเป็น snapshot ว่าแนวรับแนวต้านเท่าไหร่ เราจะทำยังไงดีนะครับ มี factor อะไรเนี่ย เดี๋ยว ก็ก็สามารถดูได้นะครับ ทั้งเราส่งเข้าไปในระบบแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าการประชุมวันจันทร์ นะครับ ที่เป็น weekly strategy เนี่ยตอนบ่าย ตอนนี้เรากลับมาประชุมกันที่ชั้น สิบแปด นะครับตัวห้องเดิมนะครับ ท่านที่อยากจะเข้าฟังนะครับ หรืออยากจะซักถามอะไรเนี่ยก็ก็ได้เลยนะครับ เพราะเราจะแบ่ง part หนึ่งเอาไว้ตอบคำถามกัน แล้วก็ไว้พูดถึงอะไรบางอย่างที่เราอยากจะคุยกันนะครับ หรืออะไรที่ประเภท เราประชุมในผ่านออนไลน์แล้วเราไม่ถนัดเนี่ยเราจะผ่านช่องทางนั้นกันเลยนะครับ ส่วนท่านที่ไม่สะดวกยังสามารถฟังการประชุมผ่านระบบซูมได้ตามปกติตามเวลาเดิมด้วยนะครับ ก็เราจะทำให้ไม่ได้ไม่ได้ขาดอะไรกันไปนะครับ คนที่ฟังประชุมผ่านออนไลน์ก็จะได้ฟังเหมือนเดิม ส่วนท่านที่ไปเจอกันก็ได้คุยกันได้แลกเปลี่ยนความรู้กัน แล้วก็ได้ได้ตอบคำถามกันนะครับ อะไรที่ตลาดตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันมีอะไรตัวแปรเปลี่ยนแปลงเยอะมาก บางครั้งเนี่ยต้องอธิบายกันอย่างยาวทีเดียวกับคำถามอะไรบางสั้นๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเรื่องของตัวตลาดกันแล้วกัน โดยภาพสรุป นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมอาจจะอธิบายในมุมของ ตัว สั้นๆนะครับ สรุปมาให้ดูเลยว่าสถานการณ์วันนี้เป็นยังไงบ้าง นะครับ ส่วนกลยุทธ์เนี่ยเดี๋ยวน้องแทนจะจะเป็นคนนำเสนอนะครับ ในส่วนของภาพสรุปตลาดแน่นอนครับ สถานการณ์ยูเครนเองเนี่ยก็ทำให้ตลาดหุ้นหลายๆที่นั้นเนี่ยปรับตัวลงอย่างเมื่อคืนนี้ นะครับดาวโจนส์ก็ลงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตัวญี่ปุ่นนั้นก็ยังลงอยู่นะครับ ลงน้อยกว่าเมื่อวาน นะครับ อย่างที่ได้ยินกันเมื่อวานนั่นแหละ ที่บอกว่าวันจันทร์จะเป็นวันที่รับรู้ข่าวสาร ทั้งบวกและลบมากที่สุดของ ของสัปดาห์ วันถัดมาจะรับรู้น้อยลง ถ้าเกิดสถานการณ์นั้นก็คือยูเครนไม่ได้มีอะไรมากขึ้น นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปตามกันว่ามันมีอะไรมากขึ้นหรือเปล่านะครับดาวโจนส์ฟิวเจอร์ NASDAQ นะครับวันนี้ตีบวกได้ มีลุ้นนิดหน่อยนะครับเช้านี้อาจมี rebound นะครับแต่เดี๋ยวไปตามกันนะครับเรื่องของตัว ยูเครนสำคัญที่สุดนะคุณบุหลาดพูดเมื่อวานนี้ก็ก็เป็นเป็นประเด็นจริงๆประเด็นคล้ายๆเดิมไม่ได้มีอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ก็ยูเครนกับเฟดเนี่ยผลัดกันกดดันตลาดนะครับ ส่วนน้ำมันดิบนะครับก็ ขึ้นลำบากนะยังขึ้นอยู่แต่ขึ้นยากแล้ว ขึ้นมากกลายเป็น stagflation ลำบากกันนิดนึงนะครับ แล้วก็วันนี้ประชุมครม.อาจมีการนำเรื่อง EV เข้าที่เคยบอกอ่ะ EV อ่ะถ้าเกิดจะเอาเข้าไปใหม่เนี่ย มันต้องไม่เหมือนเดิม ไม่มีทางดีขึ้น ต่อผู้ผลิต EV นะครับไม่มีทางดีขึ้น มันมีแต่จะน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าหุ้นกลุ่ม EV นั้นเล่นน้อยลง นะครับ แล้วก็เรื่องของ มีการพิจารณาเรื่องการลดภาษีน้ำมันดีเซลด้วยเพื่อช่วยผู้ประกอบการเอ้ยเพื่อช่วยผู้บริโภคนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าราคาน้ำมันดีเซลจะตรึงไว้ที่เดิม นะครับแต่ว่าตรงนี้รัฐบาลจะจะจะแบกรับไว้แล้วก็ไปกู้เพิ่ม นะครับผู้ประกอบการ พวกปั๊มน้ำมันไม่ควรจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเป็นการส่งผ่านผลประโยชน์ให้กับผู้บริโภคโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลกับผู้ประกอบการที่เป็นปั๊มน้ำมันก็อาจจะรับคนละครึ่งรวมถึงโรงกลั่นน้ำมันด้วยนะครับก็ก็ต้องไปดูกันไปนะครับแล้วก็ตัวเลข Omicron เนี่ยเราอาจจะเห็นว่า ตอนนี้ถึงแม้ตัวเลขมันจะลงมานะครับ ถึงแม้ตัวเลขจะลงมาแต่ก็เป็นตัวเลขที่ยังสูงอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังยังวางใจไม่ได้ เรื่องของ ยูเซตโควิดเนี่ยรัฐบาลยังคงบอกว่าเออเดี๋ยวฉันจะตึงไปถึงประมาณสักเมษาก่อนนะอันนี้ยังเป็นประเด็นที่มีผลบวกผลลบกับหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลอยู่นะครับก่อนนี้ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่ต้องตามกันนะครับแล้วก็หุ้นแนะนำวันนี้จริงๆเราไม่ได้มีหุ้นเพิ่มเพราะว่าเรามองว่า ตลาดเองยังยังไม่ ไม่รู้จะไปทางไหนพรุ่งนี้วันหยุดด้วยปกติหุ้นไทยก่อนวันหยุดเนี่ยที่เขาหยุดที่เราหยุดแล้วคนอื่นไม่หยุดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เรามักจะลงโดยธรรมชาตินะครับไปลองเก็บข้อมูลย้อนหลังได้เลยถ้าเราหยุดคนอื่นไม่หยุดเนี่ยเรามักจะติดลบในวันนั้น ครั้งนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น ขึ้นอยู่กับดาวโจนส์ฟิวเจอร์ขึ้นอยู่กับตลาดหุ้นยุโรปบ่ายนี้แล้วก็ขึ้นอยู่กับข่าวยูเครนที่จะมีการอัปเดตในระหว่างวันอันนี้จะบอกว่าเราจะปิดบวกหรือปิดลบ ตามสถิติหรือเปล่า นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าวันที่สิบห้านี้เป็นวันที่เคยมีข่าวมาว่า ยูเครนนั้นเนี่ย จะถูกรัสเซียบุกจำได้ไหมฮะข่าวเนี่ยแต่ว่าก็เมื่อวานดูยูเครนรู้สึกเห็นข่าวแวบๆมาบอกว่า ยูเครนเช็คมาแล้วเนี่ย การจัดกำลังของรัสเซียเนี่ย ไม่น่าจะบุกในวันที่สิบห้า นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คืออาจจะสบายใจได้ระดับหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ผมเองก็ต้องนั่งเหลือบตาดูข่าวอยู่ทั้งวันว่าจะมีอะไรอัปเดตกับยูเครนหรือเปล่าซึ่งเราจะรีบส่งข้อมูลเข้าไปใน ไลน์ ทันทีที่มีข้อมูลอะไรอัปเดตกับเรื่องตรงนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องเดียวที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นาทีต่อนาทีเลย นะครับแล้วก็วันนี้เองก็จะเป็นวันที่จะมีการส่งงบนะครับก็เราอยากให้ดูข้อมูลในเว็บไซต์ของเราเว็บไซต์ใหม่ของเราด้วยนะครับแล้วก็ข้อมูลที่เราส่งอีเมลให้หรือว่า ถ้าถ้าลูกค้ายังไม่ได้อีเมลให้ทวงจาก Marketing นะครับหรือเข้าไปดูในระบบของของเว็บไซต์เราได้นะครับก็มันมีทั้งรีวิวมีทั้งคอมเมนต์นะครับรวมถึงเรื่องของการทำที่พวกรีวิวการคาดการณ์ผลประกอบการเนี่ยทั้งในบูมเบิร์กหรือไม่ก็กระทั่งเราทำเองก็จะมีให้ดูนะครับเราก็จะมีให้ดูจนกระทั่งจนส่งงบมาสุดท้ายเลยนะครับตอนนี้ก็จะเหลือว่าจะเห็นว่าตอนนี้เหลืองบที่จะเหลือส่งเนี่ยก็น้อยลงไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้บริษัทก็ทยอยส่งงบขึ้นมานะครับนี่เป็นประเด็นที่ รวมๆทั้งหมดของของตลาดในวันนี้นะครับจริงๆผมอยากจะแชร์อะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นเพื่อ จะได้เห็นภาพสรุปกันนะครับวันนี้ผมจะแชร์หน้านี้เป็นหลักเห็นไหมว่าผมพูดหน้านี้เยอะปกติผมจะไม่ค่อยพูดหน้านี้เท่าไหร่นะครับ โอเคครับ สิ่งที่อยากจะพูดสรุปก็คือว่า ตลาดหุ้นเองเนี่ยเนื่องจากว่าเรารับรู้ข่าวยูเครนไม่พร้อมกัน คนส่วนใหญ่คนบางส่วนเนี่ยหรือว่าส่วนใหญ่รับรู้ในวันเสาร์อาทิตย์เป็นข่าวใหม่ไม่ว่าจะเป็นคุณไบเดนคุยกับคุณปูตินหรือว่ารัฐมนตรีต่างประเทศเองเสนอให้คุณปูตินบอกว่าไม่ควรจะบุกควรจะเจรจาก่อน ก็ออกมาในช่วงเสาร์อาทิตย์ทั้งหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเอเชียเมื่อวานลงหนักก่อนแล้วก็มารับรู้ที่อเมริกาเห็นว่าอเมริกาลงก็ลงไม่เยอะด้วยยุโรปก็ลงประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าครบลูป เพราะฉะนั้น วันนี้เอเชียก็จะเริ่มก่อนเป็นคนแรก ที่ผมเรียนน่ะวันนี้เมื่อคืนน่ะยูข่าวยูเครนไม่มีไม่มีอะไรอัปเดตในในทางที่เป็นลบมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเอเชียวันนี้จะลบไม่มากเห็นไหมครับว่าลบไม่มาก วันนี้ต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่าระหว่างวันยูเครนจะเป็นยังไงแล้วก็ไปดูตลาดยุโรปอีก นะครับก็ก็จะเป็นลูปอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยการรับรู้ข่าวสารของแต่ละที่ที่มันไม่พร้อมกันเนี่ยมันต้องไปดูว่าใครรับรู้ก่อนมันเอเชียรับรู้ก่อนก็จะต้องวนกลับมาที่เอเชียอ่ายุโรปอเมริกาแล้ววันนี้ก็จะเป็นเอเชียอีกนะครับถ้าเอเชียเราลบน้อยแสดงเห็นว่าการรับรู้ข่าวนั้นเนี่ยก็ก็ถือว่าลบไม่เยอะนะครับประมาณนั้นไทยก็จะลบไม่เยอะแล้วก็รัสเซียเนี่ยที่ผมไฮไลท์สีแดงๆคือสิ่งที่คุณจะดูรัสเซียจะได้เจรจาก่อนนะตอนนี้สรุปแล้วเนี่ยคุณปูตินบอกว่าให้นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยไปนั่งดูมาก็บอกว่าควรจะคุยก่อนไม่ใช่ว่าจะไป ไปบุกเขาเลยนะครับคุยกันก่อนนะครับแล้วก็ มีข่าวต่อมาว่า อเมริกาเองหรือว่ายุโรปเองอาจจะออกมาตรการ sanction ตัวรัสเซียนะครับ sanction ก็รัสเซียโดนอยู่บ่อยแล้ว ก็ก็ไม่ไม่น่าจะมีอะไรที่ที่น่าเป็นห่วงมากขึ้นแต่ sanction ก็ดีกว่าลบกันนะฮะ แล้วก็ เอ็ม เอส ซี ไอ ก็มาเตือนในเว็บไซต์ของเขาบอกว่าอ่าเนี่ยเขาเดี๋ยวนักลงทุนเนี่ยนะครับก็ควรจะควรจะ เขาเริ่มเตือนว่าเนี่ยมันอาจจะเกิดการ sanction ขึ้นมาในรัสเซียได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็นักลงทุนของเขาเองก็ควรจะดูด้วยนะครับว่า หุ้นรัสเซียที่มันมีอยู่ในในพอร์ต เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็เป็นเป็นการอัปเดตจากฝั่ง เอ็ม เอส ซี ไอ ในสายน้ำมัน ฟังดีๆนะครับผมจะบอกว่า วันนี้เราแนะนำสผอยู่ นะครับสผเหมาะการถือมากกว่า เรามองอย่างนี้ครับเรามองว่าตัวสถานการณ์ของ ยูเคทำให้น้ำมันบวก นะครับแต่นะครับแต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดน้ำมันเนี่ย มันบวกไปมากๆมันจะไปดันเงินเฟ้อขึ้นพอดันเงินเฟ้อขึ้นเศรษฐกิจอาจจะเกิด stagflation คำว่า stagflation อธิบายง่ายๆคือ เศรษฐกิจไม่ได้โต แต่เงินเฟ้อสูงก็คือพูดง่ายราคาสินค้าสูงกลายเป็นการซ้ำเติมเศรษฐกิจไปอันนี้ไม่ดีนะครับเคยเกิดของอเมริกาในปี เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสี่ มาแล้วนะครับของไทยเองก็ไม่ค่อยเกิดไม่เคยเกิดหรอกนะครับอะไรสถานการณ์แบบนี้ของเราคือลบก็คือลบไปเลยนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดมันเกิดสงครามขึ้นความต้องการใช้น้ำมันมันจะลดลงไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย supply ที่มันตึงๆอยู่มันก็จะผ่อนคลาย ราคาน้ำมันจะก็อาจจะขึ้นไม่ได้ไม่ได้อย่างที่คิด นะครับผมมองว่าน้ำมันตอนนี้น้ำมันดิบเบรนท์อยู่ที่ประมาณสักเก้าสิบห้า เก้าสิบหกเหรียญเนี่ยอย่างมากก็ไปยันแถวร้อยเหรียญไม่ไม่ควรจะขึ้นไปเยอะ แล้วก็สถานการณ์รัสเซียกับยูเครนก็ไม่น่าจะไม่น่าจะบานปลายด้วยก็อย่างมากก็ ใช้เวลาเป็นหลักวันไม่น่าจะนานด้วย มันตรงนี้เนี่ยในหุ้นน้ำมันเนี่ยคนที่เล่นน้ำมันก็อยากให้พร้อมรอขายมากกว่านะครับที่จะลุยซื้อเพิ่ม ในส่วนที่เป็น ถ้าเกิดอยากจะดู indicator ของหุ้นไทยว่าเอ้ยอยากรู้ว่าเย็นนี้หุ้นไทยจะปิดบวกปิดลบ ให้ดูที่ราคาสินทรัพย์อยู่ สอง ตัวก็ได้นะฮะดูที่ Bitcoin Bitcoin ขึ้นหรือลงเห็นว่าเมื่อคืนเนี่ยสองวันนะ Bitcoin ทรงตัวอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน เหรียญ ดูว่าจะเป็นยังไง ถ้าสถานการณ์มันเลวร้าย Bitcoin ควรจะลงนะครับ future ของทั้ง ยู เอส ของยุโรปก็ดูได้เช่นกัน จะเป็นตัวชี้นำหุ้นไทยเหมือนกันมันคนที่เล่นหุ้นไทยวันนี้ต้องดู สอง ตัวนี้เป็นหลักก็ได้นะครับทองทองคำเองเนี่ยมองเป็น safe haven นะครับแต่ทองคำอาจจะอาจจะลิงก์กับหุ้นไม่ไม่ตรงเท่าไหร่ แต่ก็มองเป็น safe haven ล่าสุดนะครับทองคำอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ก็กำลังจะ test high เดิมที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ มันทองคำจะเป็น safe haven สำหรับตอนนี้ ดอลลาร์ไม่เท่าไหร่ แต่เห็นว่าดอลลาร์มัน เก้าสิบหก จุดเองของ dollar index นะครับไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ คนไปสนใจทองคำมากกว่า ผมว่าอาจจะสนใจบอลด้วยนะ แต่บอลก็จะมีอีกขาหนึ่งคือเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย มันก็ขัดขัดกันอยู่ว่าจะซื้อบอลดีไหมนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ก็บอลก็จะก็เลยไม่ใช่ indicator ที่ดีในการในการนำเสนอเป็น leading indicator คือดัชนีชี้นำไม่ค่อยได้ ทองคำอาจจะดูง่ายกว่านะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยหุ้น tech ถามว่ายังไงดี หุ้น tech ต่างประเทศยังต้องคอยดูนะครับ คอยดูเพราะว่าเราขอกลับมาดูนิดนึง หุ้น tech เนี่ยจะเห็นว่าเมื่อคืนนี้นี่เป็นของอเมริกานะครับ Growth Stock ก็ลง Tech Stock ก็ลง นะครับ tech ลงพอควรเลยนะกลับจะกลับไปถึง low ของเมื่อเมื่อหลายวันก่อนแล้วนะครับ ตอนนี้ tech ก็ลงกลับมาลงใหม่นะครับ ยุโรปเนี่ยตอนแรกเนี่ย value stock อยู่ได้ไม่ลงแต่ปรากฏว่าเจอสถานการณ์ยูเครนที่มันลงนะแล้วก็ tech stock ลงหนักเดิม มี high มี new high ไปแล้วนะครับ มี new high ไปเรียบร้อยแล้วแต่ให้เห็นว่ายุโรปนั้นใกล้ยูเครนมากที่สุดเขารับรู้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นภาพหนึ่งที่ที่ทำให้เห็นกันนะครับมันตรงนี้หุ้น tech ต่างประเทศต้องระวัง ส่วนหุ้น tech ไทย ส่วนใหญ่จะเห็นไหมครับว่าหุ้นที่อิง tech เนี่ยลงกระจายระเนระนาดไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็น เจ มาร์ท ไม่ว่าจะเป็น ไอ ไอ จี หรือว่าหุ้นอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ tech เนี่ยลงแบบโอ้โหไม่ลืมหูลืมตามัน เค ซี อี กับ HANA ก็เป็นตัวหลักๆของ tech เหมือนกันนะครับวันนี้ เค ซี อี HANA เนี่ย เค ซี อี เนี่ยลงมาแถวๆห้าสิบ ห้าสิบเจ็ด บาทแล้วนะครับ ก็เรามองว่า เค ซี อี เองนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยลงมาใกล้ๆจุดจุด support แล้วแถวๆห้าสิบห้าแถวๆนี้นั้นก็รอดูนิดนึงนะครับ คนที่มีอยู่ก็รอกันนิดนึงก็ คำถามมันมาเยอะผมเลยต้องคุยว่ารอก่อนนะครับแล้วก็จะไปซื้อก็ไปรอดูว่าห้าสิบสาม ห้าสิบห้าเนี่ยเอาอยู่ไหมค่อยว่ากันหรือไม่ก็สถานการณ์ต่างๆดีขึ้นหุ้นเทคอาจจะดีขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นอยากจะให้แชร์ถึงภาพสรุปว่า อยากขอสรุปเป็นยังไงจะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เมื่อกี้ไม่ได้พูดถึง flow สุดท้ายของผมก็คือ flow นะครับก็ตอนนี้ flow เนี่ยเมื่อวานกับฝรั่งกลับมา net sell ในเอเชีย ตามสูตรนะครับเพราะว่าสถานการณ์ยูเครนมาทำให้คนกลัวก็มา net sell ในยู ในเอเชียนะครับตลาดที่ net sell เยอะที่สุดคือไต้หวัน ไม่รู้เพราะเขาเอาเคสไต้หวันไปเทียบกับเคสยูเครนหรือเปล่า ก็เลยขายไต้หวันเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นเมื่อวานนี้แล้วก็ฝรั่งเนี่ยเมื่อวานนะครับที่ตอนแรกก็มาเดากันว่าจะ net buy net sell ปรากฏว่า net buy หุ้นที่ฝรั่งซื้อเยอะที่สุดคือ KBank ครับ ซื้อเยอะคือ KBank ครับดูดูตรงดูดูกล่องด้านขวามืออันนี้เลยนะครับดูซื้อ KBank เยอะซื้อ เอส ซี บี เยอะซื้อ บี บี แอล เยอะนะครับอันนี้จะเป็นสามลำดับแรกของธนาคารที่เขาซื้อกันส่วนปตทเนี่ยไม่ติดลำดับในหนึ่งในสิบแล้วนะครับแต่สผยังติดอยู่นะครับเป็นอันดับที่ประมาณเจ็ดนะครับก็ก็อันนี้จะเป็นเป็น indicator อย่างหนึ่งให้เห็นว่าฝรั่งกำลังทำอะไรกับหุ้นไทย นะครับก็ฝั่งขายก็เช่นกันนะครับฝรั่งยังขาย เจ ซี อี ขาย Gulf Energy อยู่เหมือนเดิมนะครับขายฮาน่าด้วยคือฝรั่งยังขายหุ้น tech ออกนะครับแต่ซื้อหุ้นแบงก์กลับนี่เป็นเป็นเทรนด์เป็นโทนอย่างหนึ่งของตัวตลาดนะครับ โอเคครับอันนี้จะเป็นภาพที่ภาพสรุปของตัวแปรสี่ตัวนะครับเมื่อวานนี้ใครเข้าฟังประชุมช่วงบ่ายจะเห็นอันนี้ผมเอามาสรุปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอยากจะรู้ว่าสี่ตัววิเคราะห์กันยังไงในมุมมองของ ฝั่งกลยุทธ์แล้วก็ผลกระทบต่อหุ้นหรือสินทรัพย์ ตัวไหนบวกฝั่งตัวนี้ฮะถ้าลบจะเป็นตัวด้านขวามือสุดนะครับก็ไปดูกันได้นะครับตัวแปรสี่ตัววิเคราะห์กันยังไงใครบวกใครลบจากเรื่องเหล่านี้นะครับก็ลองไปย้อนดูกันได้นะครับส่วนเรื่องของหน้า หน้าวอลใน Facebook เมื่อเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่ดูเตะตาเท่าไหร่นะครับ โอเคครับก็ยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตส่งผ่านให้ทางด้านน้องแทนกับเรื่องของตัวบทวิเคราะห์พื้นฐานในวันนี้กันเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ เดี๋ยวมาต่อใน part ของกลยุทธ์นะครับ แต่ก่อนอื่นขอสรุป paper วันนี้นะครับ จะเห็นสังเกตนะครับว่าวันนี้เราไม่มีสีเขียวเลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ ก็จะเป็นออกมาตามคาดทรงๆ แล้วก็มีที่แย่กว่าคาดด้วยนะครับ พูดถึงตัวที่เป็นข่าวก่อนแล้วกันครับ อย่างตัว พี ที จี เนี่ยก็จะมีเรื่องที่เขาไปลงทุน Community Mall ในปั๊ม แต่ถามว่าในสถานการณ์ปัจจุบันของตัว พี ที จี เนี่ย มันเป็นเรื่องที่บวกมากไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาก็มีเรื่องของค่าการตลาดที่ลดลงครับที่เป็นปัจจัยกดดันเขาอยู่ ส่วนเรื่องของตัว พี เอส แอล เนี่ย ที่ถือว่ากำไรรายงานออกมาในช่วงไตรมาสสี่เนี่ยก็นั่งพีนะครับ จุดเด่นที่เขาทำได้ดีเนี่ยคือเรื่องของการที่เขายังรักษาระดับค่าระวางที่เขาทำกับลูกค้าเนี่ยได้สูงกว่าอุตสาหกรรมนะครับ ก็เลยทำให้เขาทำได้ดี แต่ว่าในภาพของปี สองสองเนี่ยยังไงก็ต้องดูนะครับ คือกลุ่มที่เป็นแนวขนส่งกลุ่มเดินเรือเนี่ยมันจะมีเรื่องของสถานการณ์ยูเครนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เขามีการเกิดข้อพิพาทขึ้นเนี่ยสมมติว่าในกรณีที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเส้นทางในการเดินเรือเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ หมายความว่าก็จะไป ส่งผลต่อ demand ในการ ขนส่งเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นฉะนั้นก็ระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ ส่วนตัว เอส เอ็ม พี ซี เนี่ยก็จะมีการปรับราคาเป้าหมายขึ้นนะเป็น สิบสี่บาทห้าสิบ ก็ถือว่ากำไรเนี่ยออกมาได้ดีกว่าคาดนะครับธุรกิจของเขาเนี่ยคือการ เป็นเหมือนนึกถึงถังแก๊สครับถังแก๊สขนาดใหญ่เนี่ยก็มองว่าในปีสองสองนะถ้าเกิดว่าพวกร้านอาหารเนี่ยสามารถกลับมาเปิดขึ้นได้ทั่วโลกเนี่ยก็แปลว่า demand หรือว่าความต้องการในการใช้พวกถังแก๊สเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมาตามนะครับ ส่วนตัวที่ถือว่าไม่ค่อยโอเคเลยเนี่ยจะเป็นตัว เอ็ม พี ซี แล้วก็ตัว Kerry นะครับ ตัว เอ็ม พี ซี เนี่ยจริงๆแล้วกลุ่ม Finance เนี่ยจะมีเรื่องกดดันหลายๆเรื่องนะครับมันจะมีทั้งทางฝั่งของขารายรับแล้วก็ทางฝั่งของขาต้นทุนนะครับถ้าจะทางฝั่งของขารายได้เนี่ยคือตั้งแต่ทางออมสินเนี่ยเริ่มมีการเข้ามาในตลาดเนี่ยสังเกตนะครับว่าตัวสินเชื่อในหลายๆประเภทเนี่ยมันก็ถูกจำกัดเพดานไว้ว่าแบบไม่ควรจะมีดอกเบี้ยเกินเท่านั้นเท่านี้นี่คือทางฝั่งขารายได้ที่เข้ามากดดันนะครับทีนี้ทางฝั่งขาขาต้นทุนคือปกติเนี่ยกลุ่มการเงินพวกนี้เขาต้องไปใช้เงินกู้จากสถาบันการเงินเพื่อที่จะเอามาแบบบริหารพอร์ตของเขานะครับ ถ้าเกิดเรามองภาพที่เป็นระยะ ประมาณปลายปลายปีหน่อยถ้าเกิดในกรณีที่ อัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยมันถูกปรับขึ้นจริงๆนะครับอาจจะเป็นช่วงปลายปีนี้หรือว่าปีหน้าเนี่ยก็แปลว่าเขาจะมีความเสี่ยงในข่าวของต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้นนะฉะนั้นกลุ่มการเงินเนี่ยก็ยังมีประเด็นทั้งสองขาเนี่ยมาคอยแฮงอยู่นะครับทำให้ราคาไม่ค่อยขึ้น ส่วนตัวเคอรี่เนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นเรื่องของสงครามราคานะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็แข่งกับทาง Flash Express ค่อนข้างดุเดือดนะครับรวมไปถึงจะมีผู้ประกอบการรายอื่นๆเนี่ยรวมไปถึงสบายเองก็ถูกเข้ามาอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ราคาเริ่มต้นเนี่ยตอนนี้มีการพูดถึงราคาตั้งแต่ ยี่สิบเก้า บาทไปแล้วนะครับแปลว่าตัว margin หรือว่ากำไรที่ทาง บริษัทที่ให้บริการประเภทนี้เขาจะได้เนี่ยมันดูลดลงนะครับแต่ว่าทางฝั่งขาต้นทุนเนี่ยอันนี้ผมไม่ค่อยชอบนะคือต้นทุนหลักในการขนส่งเนี่ยมันก็คือน้ำมันน้ำมันแพงครับแต่ว่าราคาขายเนี่ย ปรับเพิ่มไม่ค่อยได้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องกดดันกำไรเขาอยู่นะครับอื่นๆเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรส่วน บี ที เอส ก็ถือว่าออกมาอาจจะดีกว่าคาดแหละแต่ว่าประเด็นที่ยังคอยแฮงเขาอยู่คือเรื่องของการขยายสัมปทานนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะจบตรงไหนนะครับ ขอข้ามมาดูในตัวที่เป็น part ของ ที เอฟ อี ซี เลยแล้วกันนะครับ ที เอฟ อี ซี เนี่ย ที เอฟ อี ซี เราก็จะมีแนะนำในตัวซีรีส์ เอส ห้าสิบ เอส ยี่สิบสอง นะครับ อาจจะให้ดูภาพของตัวกราฟที่เป็น real time ประกอบไปด้วยนะครับ จริงๆ ใครที่เล่น ที เอฟ อี ซี ตัวนี้ผมแนะนำว่าอยากให้ดูตลาดต่างประเทศเนี่ยประกอบไปด้วยนะครับ เรียกว่ารู้ข่าวรู้ราวคือจะสังเกตนะครับว่าตลาดในวันนี้ในส่วนใหญ่เนี่ยในโซนเอเชียมันก็จะเป็นการลบน้อยกว่าวันก่อน แล้วก็เริ่มมีบางตลาดเนี่ยที่เริ่มเป็นการปรับขึ้นมาบวกแล้วนะครับ แล้วก็ดาวโจนส์ฟิวเจอร์เนี่ยเริ่มบวกขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ถ้าเทียบกับเมื่อวานนี้ดีดีกว่าดีขึ้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถามว่า ที เอฟ อี ซี เนี่ยเราแนะนำยังไงนะครับ ก็คงเลือกเป็นทางฝั่งขา long อย่างเมื่อวานเนี่ยผมก็เก็งเลยว่าตลาดน่าจะเป็นลักษณะของการเปิดลงมาเลย แล้วก็ดีดกลับนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะในช่วงเช้า ส่วนวันนี้เนี่ยมันจะเป็นภาพที่ว่า คนเนี่ยจะเริ่มมีการซื้อหุ้นกลับในบาง sector นะครับในช่วงเช้าเมื่อวาน กลุ่มที่โดนขายหนักเนี่ยคือกลุ่มธนาคารเพราะว่าวันนี้เนี่ยกลุ่มธนาคารโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะมีโอกาสฟื้นตัวในช่วงเปิดตลาดประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีแรกนะครับฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นการเล่นขึ้นมาเก็งกำไรทางฝั่ง long ก่อนนะครับโดยจะมีกรอบแนวต้านที่ระวางอยู่ที่ หนึ่งพันสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม นะครับเป็นระยะในการเก็งกำไรแต่ผมก็มองนะครับว่าการขึ้นไปรอบนี้เนี่ยน่าจะเป็นการ rebound สั้นๆนะครับไม่ได้เป็นการขึ้นไปอย่างแข็งแรงจริงๆเนี่ยฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นโอกาสอีกทางฝั่งขาหนึ่งให้กับผู้เล่นทางฝั่งขา short เช่นเดียวกัน ใครที่อยากเล่น short เนี่ยแนะนำให้ลองดูนะครับว่าการ test แนวต้านประมาณ หนึ่งพันสิบเจ็ด หนึ่งพันยี่สิบสาม เนี่ยถ้าไม่ผ่านเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างสูงว่ามันจะมีแรงขายแล้วก็เป็นเกิดการ short on strength ลงมาได้นะครับตัวกรอบแนวรับสำคัญเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสิบ นะครับ อีกขาหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเล่นยาวไปจนถึงช่วงบ่ายเนี่ยถ้าเกิดว่าในช่วงช่วงเช้าเนี่ยเป็นการฟื้นแค่เช้าแล้วบ่ายทยอยลงเนี่ยดูนะครับว่าจุดสำคัญเนี่ยคือหนึ่ง หนึ่งพันกับอีกแปดจุดนะครับจุดจุดนี้เนี่ยสังเกตว่าถ้าเกิดมันหลุดลงมาจริงๆเนี่ยมันจะเป็นการเปิด downside ที่ค่อนข้างกว้างสำหรับคนที่เล่นทางฝั่งขา short ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอาจจะรอช่วงบ่ายเนี่ยก็เน้นเป็นการ follow short ก็ได้นะครับในกรณีที่ที่มันหลุด หนึ่งพัน กับอีกแปดจุดประมาณนี้นะครับ ขอข้ามไปดูใน part ของกลยุทธ์เลยแล้วกันนะครับใน part ของกลยุทธ์เนี่ยวันนี้จริงๆเนื่องจากว่ามันมีวันหยุดมาคั่นอยู่ที่กลางสัปดาห์นะครับแล้วก็เป็นวันหยุด ที่อยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่อาจจะเกิดสงครามขึ้นได้เนี่ย ผมเลยมองว่าการที่จะถือหุ้นหรือว่าการลดสถานะการถือครองหุ้นเนี่ยน่าจะเป็นวิธีที่ดีกว่านะครับในการที่จะจัดการพอร์ตบริหารเงินในตอนนี้นะครับก็เลยไม่ได้มีการเปลี่ยนหุ้นแต่อย่างใดนะครับแล้วก็หุ้นหลักๆเนี่ยที่คนยังยังเล่นยังชอบอยู่เนี่ยก็คงเป็นแนวแบบ value style อย่างพวกกลุ่มธนาคารอะไรพวกนี้นะครับส่วนเรื่องของกลุ่มเปิดเมืองเนี่ยโดยเฉพาะธุรกิจที่ผมอยากจะเตือนที่สุดเนี่ยคือกลุ่มสายการบินนะครับสายการบินเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีสถานการณ์โควิดที่มันมีตัวเลขมากกว่านี้นะครับรวมไปถึงราคาน้ำมันที่มันสูงเนี่ยเขาจะโดนทั้งสองขาเลยคือขารายได้ที่ลดลงแล้วก็ขาของต้นทุนพลังงานเนี่ยที่เพิ่มขึ้นยังไงเนี่ยผมแนะนำให้หลีกเลี่ยงกลุ่มการบินไปก่อนนะครับส่วนกลุ่มที่ยังพอจะเล่นได้อยู่เนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มธนาคารกลุ่มค้าปลีกนะครับแล้วก็กลุ่มที่เป็น domestic play ประเภท operator เนี่ยยังโอเคอยู่เมื่อวานจะมีข่าวที่ทางอ่า Advance เนี่ยโดนทางกสทชเนี่ยก็มาเหมือนกับว่าเรียกค่าปรับนะครับในกรณีที่ทำให้เกิดการล่มในเครือข่ายลงมาเนี่ยแต่ว่าเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับคนก็มักจะมาเชียร์หุ้นตัวอื่นเนี่ยผมก็เลยมองว่าวันนี้ True ก็น่าจะมีโอกาสขึ้นมาแบบดีด้ามากกว่าเมื่อวานนี้นะครับก็มองเป็นเรื่องดีไปนะ ใน part ของตลาดแล้วก็กลยุทธ์นะครับก็น่าจะมีประมาณนี้ผมขอส่งต่อให้ทางเทคนิคนะครับเป็นการปิดท้ายได้เลยครับ
มาต่อในส่วนของทางด้านเทคนิคนะคะ ในภาพของเซ็ตเมื่อวานนี้ก็ยังมีทิศทางการปรับตัวลงต่อก็ที่สำคัญ คือไม่สามารถยืนเหนือตรงบริเวณ หนึ่งหกเก้าศูนย์ ได้ ดังนั้นจุดแนวรับที่เราคงต้องลุ้นอย่างจริงจังคือแถวบริเวณ หนึ่งหกแปดศูนย์ เมื่อวานนี้ลงมา test แล้วนะคะ แต่ก็ยังสามารถจะดีดกลับขึ้นไปได้ ดังนั้นถือว่าภาพวันนี้เรามองค่อนข้างจะก้ำกึ่งอยู่พอสมควร ซึ่งอาจจะเป็นลักษณะการยืนได้แล้วเลือกทางที่เป็นลักษณะ sideway ออกออกข้าง หรืออาจจะเลือกอีกทางลงเลย คือเป็นลักษณะ sideway down ดังนั้นภาพวันนี้เรามองเป็น sideway sideway down จุดรับวันนี้เรามองคือตรงโซนบริเวณ แถวบริเวณ หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด หรือ หนึ่งหกเจ็ดแปด ตรงโซนนี้ก่อนนะคะ ซึ่งถ้าหากตรงนี้เอาไม่อยู่เนี่ย เรามาดูภาพทางด้านขวามือนะคะ เป็นภาพรายชั่วโมงที่หาเป้าหมายการลงมา ดังนั้นแนวบริเวณ หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด หรือ หนึ่งหกเจ็ดแปด ตรงนี้เป็นโซน หนึ่งในสาม ของรอบ หนึ่งหกแปด หนึ่งหกหนึ่งแปด ถึง หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด ตรงนี้หากเราแบ่งขึ้นไปสามส่วน ส่วนแรกที่จะลงมาคือตรงบริเวณ หนึ่งหกเจ็ดแปด หรือ หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด ตรงโซนนี้ ถ้าหากเอาไม่อยู่ก็จะมีโอกาสลงมาแถวบริเวณ หนึ่งหกเจ็ดสาม ได้นะคะ ภาพแนวรับวันนี้เรามองตรงจุดนี้ ดังนั้นแนวบริเวณ หนึ่งหกแปดศูนย์ เนี่ยมีโอกาสของการหลุด อาจจะมองว่าเป็นการหลุดในลักษณะการ error ก็ได้ หรืออาจจะหลุดอย่างจริงจังก็ได้ ส่วนกรอบบนวันนี้มองแถวโซนบริเวณ หนึ่งหกแปด หนึ่งหกแปดเจ็ด นะคะ ตรงโซนนี้ แล้วก็ หนึ่งหกเก้าสอง ตรงโซนนี้นะคะ ซึ่งเป้าหมายตรงบริเวณแนวต้านเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะจำกัดอยู่พอสมควร แต่อย่างไรก็ตามน้ำหนักของทางลงยังมีอยู่ เนื่องจากเราจะเห็นว่าสังเกตสัญญาณที่บ่งบอกแนวโน้มในรายชั่วโมงเนี่ยพลิกกลับมาเป็นลบแล้ว ดังนั้นคงต้องระมัดระวังทางลงพอสมควร เดี๋ยวเราไปต่อหุ้นในดวงใจตัวแรกค่ะ วันนี้เราเลือกตัวสบายนะคะ ก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งทิศทางที่ค่อนข้างจะเป็นขาขึ้น แต่เราจะเห็นว่าหลังจากขึ้นไปทำยอดแถวบริเวณ สามสิบแปด บาทเนี่ย ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นลักษณะการพักตัวหรือมีการปรับฐาน แล้วก็เราจะเห็นว่าโลล่าสุดที่เขาทำไว้ในตรงเนี้ยมันลงมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือครึ่งหนึ่งจากยอด เอ่อ จากยอดแถว สามสิบแปด ลงมาถึง สิบสี่ บาท ดังนั้นแบ่งครึ่งหนึ่งคือตรงโซนบริเวณ ยี่สิบหก บาทตรงโซนนี้ แต่เราเห็นว่าราคาเริ่มมีลักษณะการฟื้นตัวได้ เมื่อวานนี้ยังคงถูกกดจากเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า วันอยู่ วันนี้เชื่อว่าไม่น่าจะมีน้ำหนักมากนักในการที่จะกดสำหรับตัวนี้ ดังนั้นเป้าหมาย step ถัดไปใกล้ๆ จุดที่เขาลงมาคือแถวบริเวณ สามสิบสอง บาท สลึงตรงนี้เป็นจุดที่เรามองว่าน่าจะสามารถคาดหวังได้ไม่ยากนะ สำหรับถ้าหากฝากไปได้เนี่ยเป้าหมายการขึ้น step ถัดไปคือแถวประมาณ สามสิบสอง สามสิบสอง สลึงถึง สามสิบสาม นะคะ ซึ่งจริงๆภาพของตัวสบายเนี่ยเรามองถ้าขึ้นไปได้จริงๆคือแถว สามสิบห้า แต่คงไม่ใช่วันนี้คงต้องลุ้นแนวต้านสั้นๆไปก่อน ส่วนจุดรับมองแถว ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า ถึง สามสิบบาทเจ็ดสิบห้า นะคะ ส่วนจุดคัดแน่นอนไม่ควรต่ำกว่า ยี่สิบแปดบาทห้าสิบ เราคงไม่ลงให้ไปถึง ยี่สิบหก บาทสลึง ดังนั้นแนวตรงบริเวณ ยี่สิบแปดบาทห้าสิบ ถือว่าค่อนข้างจะมีนัยยะ ดังนั้นจึงไม่ควรจะหลุดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อตัวที่สองค่ะ วันนี้เลือกตัว แจ๊ส นะคะ ก็เป็นหุ้นอีกหนึ่งตัวซึ่งถามจริงๆแล้วเมื่อวานเนี้ยค่อนข้างจะมีแรงเก็งกำไรกลับขึ้นมา จุดที่เรามองและสำคัญที่ฝ่าขึ้นไปได้แถวโซนบริเวณ สามบาทห้าสิบหก ซึ่งตรงบริเวณ สามบาทห้าสิบหก ตรงโซนเนี้ยเป็นแนวต้านตั้งแต่หลุดมาตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมคือวันที่ ยี่สิบหก หลุดมาแล้วไม่สามารถจะฝ่าขึ้นไปได้เมื่อวานนี้ขึ้นไปได้ แล้วขึ้นไปด้วยกราฟแท่งเทียนค่อนข้างสวย เป็นการดึงค่าสัญญาณแนวโน้มสำหรับระดับรายวันตรงนี้พลิกกลับมาเป็นบวก ดังนั้นทิศทางค่อนข้างจะเป็นบวกมากๆสำหรับตัว แจ๊ส ดังนั้นวันนี้มีโอกาสลุ้นของการไปต่อนะคะ ซึ่ง ตัว แจ๊ส เนี่ยจริงๆเมื่อวานเนี่ยถ้ามองแล้วแนวต้านเนี่ยไปติดแถวโซนบริเวณเส้น up trend แถวบริเวณ สามบาทเจ็ดสิบหก พอดี ดังนั้นวันนี้อาจจะมี step การย่อให้เราได้เล่นได้นะคะ เราคงมองดูจุด up ที่สำคัญสำหรับตัว แจ๊ส วันนี้ที่เรามองจุดแรก คือตรงบริเวณ สามบาทหกสิบสี่ จุดแรกถ้าหากเอาไม่อยู่เนี่ยคือตรงบริเวณ high เดิมที่เขาเบรกขึ้นไปเมื่อวานนี้คือ สามบาทห้าสิบหก ถ้าหากตรงนี้ไม่หยุดจุด cut ไม่ควรหลุด สามบาทสี่สิบหก ตรงนี้ต้องออกไปก่อนสำหรับตัวหุ้นตัวนี้น่าจะเป็นลักษณะการเก็งกำไรค่อนข้างจ๋าอยู่พอสมควรดังนั้นต้องมีวินัยนิดนึงนะคะสำหรับสายซิ่งนะวันนี้ก็คือตรงบริเวณที่กล่าวไว้ส่วนแนวต้านวันนี้มองแถวบริเวณ สามบาทแปดสิบสอง ซึ่งเส้นนี้อาจจะถูกขยับขึ้นไปคือเป็นจุดที่เรามองคือประมาณ สามบาทแปดสิบสอง ถึง สามบาทเก้าสิบสี่ นั่นเองนะคะสำหรับตัวแจ๊สเดี๋ยวเราไปต่ออขอเสริมนิดนึงเมื่อวานนี้ที่เราแนะนำกลางวันไปตัว เอส เอ เอ็ม นะคะ เมื่อวานนี้ที่เราแนะนำไปใครมีอยู่ลุ้นไปต่อวันนี้มองแนวต้านสำหรับตัวนี้อยู่แถวบริเวณ แปดบาทยี่สิบ ถึง แปดบาทสี่สิบ นะคะสำหรับตัวนี้ใครมีอยู่ลุ้นไปต่อนะคะแล้วก็วินด้วยนะคะเมื่อวานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ราคายังไม่แรงมากนักวันนี้มองแนวต้านสำหรับตัววินก็มองแถวบริเวณบาทเก้าบาทแปดสิบเก้าถึงบาทเก้าสิบหกนะคะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของตัว Cash Balance นะคะสำหรับตัว Cash Balance ที่มีลักษณะการติดในรูปแบบ Trading Alert เนี่ยเมื่อวานนี้เราจะเห็นว่าค่อนข้างจะร้อนแรงเลยทีเดียวก็คือตัว อี ซี เอฟ กับ อี ซี เอฟ ว สี่ ตรงนี้แล้วก็ตัว เอ เจ เอ เอ เจ เอ ว สาม ถูกติดในลักษณะ Trading Alert สาม สัปดาห์นะคะคือวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ถึงวันที่ เจ็ด มีนาเมื่อวานนี้ตัว Samtel เทรดในบัญชี Cash Balance เป็นวันสุดท้ายแล้ววันนี้หลุดอาจจะต้องดูว่ามีแรงเก็งกำไรไหมนะคะส่วนตัววันที่ สิบห้า คือวัน วันนี้ บี จี ที เทรดวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะส่วนตัวที่เหลือคือวันศุกร์ค่ะ บี อี แปด จี แคป เค เค หนึ่ง ค่ะสำหรับข้อมูลในการ present เช้านี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะขอปิดประชุมเช้านี้ด้วยเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ